ว้าว ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ว้าวว้าวว้าวโอ้โห my god วันนี้เราก็อยู่กับนี่เลยเพื่อนๆของเรา เรานี่คือเจ้าช้างใหญ่ elephant ว้าว มันวิ่งเร็วมากเลยทุกคนดูสิ นี่เลยเจ้าช้าง ฮ่า นี่ มีช้างลูกของมันด้วยนะครับ นี่เจ้าช้างน้อย เหมือนกันเลย โอ้โหมันไปเตะมั่วเลยทุกคน นี่คือลูกของเขานะครับ เจ้าช้างน้อย อ้าวไปพร้อมกันเลย let's go ไปด้วยกันแล้ว เย้โอเค โอ้ตัวต่อไปนี่ก็คือเจ้าช้างเหมือนกัน elephant เอ้มีสองสีด้วยนะครับ มีสีฟ้ากับสีแดง ว้าว โอ้ my god มาเลยทุกคน ว้าว มันแข่งกันใครจะวิ่งเร็วกว่ากันนะครับ ดูสิทุกคน โอ้โห โอ้ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วสูสีดูดีกันเลย มันแข่งกัน โอ้โห มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วเยี่ยมสีแดงชนะแล้วนะครับ สีแดงแซงออกมาแล้ว ดูสิ โอ้ my god โอ้โห เข้าเส้นชัยพร้อมกันเลยนะครับ สีฟ้า นี่ตัวต่อไปนะครับ เรามาดูซิมีอะไรมั่ง โอ้โห มีเจ้าหญิงก็มีม้าก็มีนะครับ อ้าวไหนดูมาดูซิเดี๋ยวเรามาดูซิ โอ้ไดโนเสาร์ว้าว ไดโนเสาร์ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยทุกคน มันชื่อทีเล็กหรือเปล่าเนาะ ว้าว และตัวต่อไป โอ้ นี่คือเจ้าหญิงซินเดอเรลล่า ใช่ไหม เจ้าหญิงอันนี้หมุนตัวได้เลยนะทุกคน โอ้โห my god ว้าว เย้ เยี่ยมเลยทุกคน อันนี้คือ แมมมอสนะครับ ช้างแมมมอส buffalo buffalo โอ้ buffalo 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 มีสองตัวนะครับ โอ้ นี่เลยเจ้า buffalo โอ้โห ไปไป สุดยอด one two three let's go ไปแล้วแยกคนละทางแล้ว โอเค ว้าวว้าว นี่เลย อ่าฮะ แล้วตัวต่อไปโอ้โหนี่คือเจ้าไดโนเสาร์ นี่ปากแดงอ้าเลยอ้าปากใหญ่เลยทุกคน นี่ ไดโนเสารัส โอ้ไดโนเสาร์ตัวนี้มีสองหัวทุกคน ดูสิหน้าตาของเขา มีสองหัวด้วยนะ ฮ่าฮ่า โอ้นี่เจ้ามังกรเหมือนมังกรเลยทุกคนจริงๆแล้วมันน่าจะมีปีกนะ แต่ปีกมันไม่มี อ้าวไหนดูซิมันเดินได้หรือเปล่า ว้าวเดินได้โอเคทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ฮ่าฮ่า โอเคบายบาย